Nae Ano คัมแบ็กเพลง ปากกาพัดลมปืน Pen Fan Gun ข้อความของคนขี้อายที่ไม่อยากกักความรู้สึกอีกต่อไป จากบทบาทนักวาดรูปและยูทูบเบอร์เจ้าของรายการไหนเล่าซิวันนี้อีกบทบาทที่ Nae Ano เนอโนไทยนิรุติเมธีได้ทำพร้อม passion และใส่ความเป็นตัวเองลงไปแบบชัดเจนสุดๆ คือการเป็นศิลปินนักร้องที่มีผลงานเพลงของตัวเอง และวันนี้เธอได้กลับมาพร้อมผลงานปากกาพัดลมปืน Pen Fan Gun บทเพลงที่เป็นเหมือนคำบอกรักของคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกแต่ไม่กล้าเอ่ยคำว่าชอบแบบตรงๆ ปากกาพัดลมปืน Pen Fan Gun ถือเป็นผลงานจากความตั้งใจของ Nae Ano ที่มี passion กับการทำผลงานเพลงของตัวเองมานาน และได้แรงสนับสนุนจากคู่ชีวิตผู้เป็นลมใต้ปีกในทุกย่างก้าวอย่างนทเกซึโนวา ปนดคุณประเสริฐ โดยทั้งคู่ได้ร่วมกันแต่งเพลงนี้จนเต็มไปด้วยความน่ารัก เพื่อให้เพลงนี้กลายเป็นข้อความแทนความรู้สึกของคนที่อยากบอกรักใครสักคน แม้ใจหนึ่งก็ยังมีความรู้สึกเขินอายจนไม่กล้าบอกชอบหรือขอเป็นแฟนแบบตรงๆ ปากกาพัดลมปืน Pen Fan Gun ผลงานเพลงที่มากับดนตรีแนว synth-pop ที่แฝงกลิ่นอายความร็อกจนสามารถโยกตามได้ แถมในเนื้อ ร้องยังมีการสอดแทรกการเล่นคำแบบฉบับของโน้ตและ keyword รหัสลับในเพลงเอาไว้ ซึ่งใครที่ฟังดีๆจะสัมผัสได้ทั้งมวลความน่ารักและสิ่งที่ ซ่อนอยู่ในเนื้อเพลงแน่นอนแถมผลงานนี้ Nae Ano ก็ตั้งชื่อเพลงสื่อถึงวิชาภาษาอังกฤษด้วย หลังเพลง ชอบคูณ ซิงเกิลแรกของเธอได้มากับชื่อที่สื่อถึงวิชาคณิตศาสตร์ จนกลายเป็นจุดเชื่อมระหว่างทั้งสองผลงานที่เต็มไปด้วยความน่ารักเหมือนกัน และนอกจากตัวเพลงที่ใส่ใจทุก detail แล้ว ทุกองค์ประกอบทางศิลป์ทั้งภาพและ costume ของเพลง ปากกาพัดลมปืน Pen Fan Gun ก็ยังสะท้อนตัวตนของ Nae Ano แบบชัดเจนโดยงานนี้เธอได้ลงมือวาดภาพ art element ประกอบมิวสิกวิดีโอเองถือได้ว่าเป็น masterpiece อีกชิ้นที่เนเต็มที่ในทุกแง่มุมจริงๆ ใครที่อยากหาวิธีเปิดเผยความในใจให้คนที่ชอบแต่ยังรู้สึกเขินอาย สามารถส่งเพลง ปากกาพัดลมปืน Pen Fan Gun เป็นตัวแทนความรู้สึกให้กับคนคนนั้น และสามารถฟังเพลงนี้ได้ที่ทุกแพลตฟอร์ม music streaming พร้อมชมมิวสิกวิดีโอและคอนเทนต์สนุกๆ แบบฉบับ Nae Ano ได้ทาง YouTube เอ เอ็น โอ and Friend เอ็ม วี ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช วอช วี เท่ากับ อี วิม สาม เอฟ แอล วี เอช ขีดล่าง จี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปากกาพัดลมปืนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Pen Fan Gun เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ็น เอ อี เอ เอ็น โอ